สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ข่าวทะลุไมค์ วันพุธแล้วล่ะครับตรงกับวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้แรมสี่ค่ำเดือนเจ็ดปีเถาะ การเมืองเริ่มดุขึ้นนะครับ เริ่มดุขึ้น คุณสมชัยศรีสุทธิยากร ประกาศออกมาลั่นเลยชี้ช่องให้ฟันมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับกกต.คือไปยื่นคุกให้กกต.จะคุกอย่างไรเอาตามมาจะเล่าให้ฟัง คือคุณสมชัยศรีสุทธิยากรหรืออาจารย์สมชัยเนี่ยแห่งพรรคเสรีรวมไทย ได้บอกกรณี ที่กกต.ต้องประกาศรับรองสสภายในหกสิบวัน อาจารย์สมชัยบอกยังเหลือเวลาอีกตั้งเดือนครึ่งแต่ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยอยากให้ลุงลุงไปได้แล้ว ทำไมกกต.ไม่รีบเร่งประกาศความจริงกกต.สามารถ ทยอยประกาศรับรองได้ สมัยก่อน ไม่ประกาศรับรองเป็นล็อตล็อต นะ เจ็ดวันอาจจะรับรองล็อตหนึ่งเขตเลือกตั้งก็ไม่มีการร้องเรียนใดๆรับรองสสก่อนคดีพิธา ที่จะถึงแล้วก็เดินต่อนี่ความคิดเห็นเขาอย่างนั้น แต่อย่างนี้ก็เขาบอกแล้วไงว่ามีการร้องเรียนมา สองร้อยกว่าคดี ยังกำลังสะสางอยู่ แล้วเท่าที่สังเกต มีสสถึงประมาณที่มาอันดับหนึ่งนะระดับเขตเนี่ย อีกประมาณร่วมสี่สิบคน ที่จะต้องโดนสอยและเลือกตั้งใหม่ที่จะได้ใบเหลือง ยังมีสสบัญชีรายชื่ออีกและยังมีใครอีกหลายคนที่หลุดรอดไปได้ หลุดรอดแบบว่าคราวที่แล้วไม่ได้ไปเลือกตั้ง เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนะไม่ได้ไปอันนี้ก็ผิดคุณสมบัติไม่ครบเหมือนกัน แต่สิ่งที่มัน ฮอตและมันเป็นสิ่งที่ พี่น้องประชาชนสนใจ ก็คือเรื่องที่อาจารย์สมชัยได้แสดงความคิดเห็น ว่า จะต้องเอาผิดกับกกต.ในมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ก็เผอิญนะมีสามพรรคการเมือง เขาก็ไปยื่นฟ้องกกต.เขาไปยื่นฟ้องกกต.ในวันนี้ ซึ่งสามพรรคการเมืองเนี่ย เขาได้รวบรวมหลักฐานครบถ้วนแล้วครับ ในการยื่นศาลปกครองเพื่อขอให้มีการไต่สวน และมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว เพื่อไม่ให้คณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ย ประกาศรับรองรายชื่อสส อย่างเป็นทางการ ระหว่างพิจารณาคดีของศาลปกครอง จนกว่าคดีจะสิ้นสุด จะยื่นศาลปกครอง ในวันนี้คือวันที่เจ็ด มิถุนายน แล้วก็จะไปยื่นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อเอาผิดกกต.อย่างที่อาจารย์สมชัยบอกเมื่อกี้ เรื่องการทุจริต ซึ่งจะยื่นทั้งสองศาล ควบคู่กันไป และจะยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อ ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินไปยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญ ไปยื่นทำไมครับ ยื่นเพื่อให้การเลือกตั้งอันนี้เป็นโมฆะ เพราะมันมีการกันโกงสะบั้นหันแหลก และ อีกอันหนึ่งก็คือต่างชาติเข้ามาแทรกแซงการเลือกตั้งคราวนี้ เขาพูดของเขาอย่างนี้ เราก็ฟังไว้ มันเป็นข่าวที่ผมเอามาเล่าให้ฟังว่า การเมืองมันร้อนฉ่าร้อนจีร้อนจ๋า มันยังสรุปอะไรไม่ได้ครับ ยังสรุปอะไรไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ ผมก็ต้องไปเจาะข่าวเรื่องนี้มาเรื่องนั้นมาแล้วก็มาสรุปให้ฟัง ทีนี้ เรื่องของความบกพร่องกกต.เขายอมรับเองนะครับ ว่ามีคนร้องเรียนมาสองร้อยแปดสิบกว่าเรื่อง มีสสยี่สิบ สามสิบคนหรือสี่สิบคนก็ได้ที่มีปัญหาเรื่องการ ที่ประชาชนร้องเรียน ซื้อเสียงบ้าง ไปปราศัย หมิ่นประมาทเขาบ้าง และก็ ไปประกาศนโยบายเกินจริงบ้างอะไรทำนองนี้ ซึ่งมันผิดกฎหมายเลือกตั้ง ทีนี้ การนับคะแนน ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ผู้ฟ้องทั้งสามพรรคเนี่ย เขายก เหตุและผลและ หลักฐานต่างๆมาแสดงต่อศาลปกครอง ในวันนี้ ปรากฏว่า แผ่นประกอบแผนที่หนึ่งเนี่ย กกต.ประกาศผลคะแนนที่สามารถตรวจสอบได้ในลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบเท่านั้นครับ คือพรรคที่หนึ่งถึงพรรคยี่สิบ มีตารางเพิ่มขึ้น นะ หมายความว่าพรรคที่หนึ่งถึงพรรคยี่สิบเนี่ยมีคะแนนเพิ่มขึ้นเขาเรียกว่าคะแนนเขย่งไม่ใช่บัตรเขย่ง มันเขย่งไปยังไงในยี่สิบพรรคแรกนะ เขย่งไป ห้าแสน เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนมีหลักฐานพร้อมครับ และลำดับที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พรรครวมใจไทยอยู่อันดับยี่สิบหกในเจ็ดสิบเจ็ดในเจ็ดสิบเอ็ดพรรค ไม่สามารถตรวจสอบได้เลย จากการตรวจสอบคะแนนของพรรคที่หนึ่งถึงพรรคที่ยี่สิบ ของตารางพรรคการเมือง คะแนนที่น่าจะเพิ่มขึ้น มีเพียง ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ คือเท่ากับ สองแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนน แต่กลับเพิ่มขึ้น เป็นลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบเพิ่มขึ้นไป ห้าแสนสี่พัน สองร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนครับ การตรวจสอบในลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบ มันเกินความจริงไปทั้ง สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนไม่รวมพรรคลำดับที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามจนถึงหกสิบเจ็ด ฉะนั้นการกระทำของกกต.ที่เขาฟ้องไปวันนี้ที่ศาลปกครอง มันก่อให้เกิดความเสียหายจากการคำนวณสูตรสสบัญชีรายชื่อ ที่คาดว่าพรรคเพื่อชาติไทยจะได้รับแต่งตั้งอีกหนึ่งที่พรรคพลังจะได้อีกหนึ่งที่พรรคเพื่อชาติไทยจะได้อีกหนึ่งที่แรงงานสร้างชาติจะได้อีกหนึ่งที่ ถึงกับพรรคต่างๆยาวลงมาจะต้องเฉลี่ยลงไปอีก อีกหนึ่งคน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  ก็ยังไม่รู้ถึงใคร ถึงพรรคไหน ฉะนั้นการเพิ่มคะแนนเนี่ย การเพิ่มขึ้นของคะแนนมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำให้เกิดความเสียหายของพรรคการเมือง ไม่เฉพาะสามพรรคการเมืองที่ไปฟ้องวันนี้นะครับ อันนี้ถือว่าไม่ชอบ มีพิรุธซ่อนเร้นและไม่โปร่งใส จึงมีความจำเป็น ต้องยื่นต่อศาลปกครองในวันนี้ เพื่อขอให้มีการไต่สวน และมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ไอ้คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก็คือขอให้ศาลเนี่ย ชะลอ ชะลอกกต.เพื่อจะรับรองสส หมายความว่าไม่ให้กกต.เนี่ยประกาศรับรองรายชื่อสสอย่างเป็นทางการระหว่างการพิจารณาของศาลปกครอง จนกว่าคดีจะถึงที่สุด คุณคฑาเทพหัวหน้าพรรค ที่ไปร่วมยื่นด้วยเนี่ย เขาบอกว่าหากศาลปกครองประกาศคุ้มครองชั่วคราวเนี่ย มันจะเกิดสุญญากาศทางการเมือง และรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์ จะรักษาการไปเรื่อยๆอันนี้มันเป็นแผนของใครที่ได้วางแผนไว้ลับหลัง หรือเปล่าอย่างไร มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัย กรณีที่กกต.จะนับคะแนนสสบัญชีรายชื่อใหม่เนี่ย หรือว่าการจะนับคะแนนสสเป็นบางเขตเลือกตั้งนั้น นายคฑาเทพบอกว่าอันเนี้ยเป็นการแก้เกี้ยว ของกกต.นายคณาเทพบอกว่านอกจากจะยื่นเรื่องต่อสามศาลแล้วจะยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการปปช.เอาผิดด้วย ถ้าหากปปช.ชี้มูลความผิดกกต.เจ็ดคนนี่มาใหม่อีกคนหนึ่งนะครับ ทั้งเจ็ดคนจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ นี่คือเรื่องราวข่าวคราวที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้นเบื้องหลัง มันมีเบื้องหลัง ว่ามีใครหนุนอยู่เบื้องหลังให้ยื่นเรื่องนี้ เพื่อต้องการให้กกต.ชะลอการรับรองสสทั้งหมด นี่เป็นเรื่องที่น่าคิด เป็นเรื่องที่น่าคิด ผสมปมเป ผสมปนเป กับคนที่เขาวิเคราะห์อย่างอาจารย์สมชัย บอกว่าอยากให้กกต.ติดคุกตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด กกต.ทั้งเจ็ดคนเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบประวัติเขาเป็นคนละเอียด เขาเป็นคนถี่ถ้วน เรื่องยังไม่ถึงเขาอะอยู่แค่สำนักงาน สำนักงานซึ่งนำโดยเลขาธิการกกต.คือคุณแสวงบุญมี เขาต้องตรวจสอบผิดพลาดยังไงก็ต้อง ก็ต้องรับผิดชอบ ฉะนั้นเรื่องทั้งหลายทั้งปวงมันยังไม่ขึ้นถึง เจ็ดเสือกกต.ครับ ฉะนั้นเมื่อยังไม่ขึ้นเสือขึ้นถึงเจ็ดเสือกกต.คือกกต.ทั้งเจ็ดคน ความผิดมันยังไปไม่ถึง จะไปเอาคุกเอาตารางอะไรกับเขาเนี่ย มันก็ลำบากในตอนนี้ เพราะเขายังไม่ประกาศรับรองแต่ถ้าเขารับรองแล้วเนี่ยมันพบการทุจริต แน่นอนตรงนั้นก็คุก มันเคยมีกกต.ติดคุกอย่างที่เรารู้กันอยู่ถ้าเราจะย้อนอดีต ย้อนอดีตถึงกกต.ที่ถูกจำคุก เพราะเขากระทำอย่างไม่สุจริตและเที่ยงธรรม ประวัติศาสตร์ไทยได้จารึกไว้ ยุคนั้นเป็นยุคที่มาจากการเลือกตั้ง และเป็นยุคที่นายก เป็นคนที่ทรงอำนาจมากที่สุด ก็คือยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทยของคุณทักษิณชินวัตร ตอนนั้นเป็นการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พรรคไทยรักไทยเนี่ย มาพร้อมกับสโลแกนจำได้ไหมถ้าคนเกิดในรุ่นนั้นถ้าเด็กรุ่นหลังไม่รู้แล้ว แต่มันก็ไม่นานเท่าไหร่ พรรคไทยรักไทยเขาประกาศคิดใหม่ทำใหม่ ได้เสียงสสมาสองร้อยสี่สิบแปดเสียง จากห้าร้อยเสียงคือแลนสไลด์เลยละว่างั้นเถอะ แล้วก็เริ่มต้นบริหารประเทศด้วยการรับเสียงสนับสนุนจากทุกฝ่ายในสังคมเหมือนกับก้าวไกลตอนนี้ คล้ายกันเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สังคมก็ฝากความหวังไว้กับพรรคไทยรักไทย ว่าจะนำบ้านเมืองไปสู่จุดหมายปลายทางให้ประชาชนกินดีอยู่ดี หวังจะพึ่งพาในวันข้างหน้าหลังจากบอบช้ำมาจาก พิษของต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งมันเกิดขึ้นก่อนนะ สมัยคุณพลเอกชวลิต ยงใจยุทธเป็นนายก ทีนี้ ทีนี้ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับรัฐบาลทักษิณ ก็อยู่ครบเทอมสี่ปี แล้วก็เดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งที่สอง เอาพรรคต่างๆหรือเอากลุ่มต่างๆมาควบรวม อย่างเช่นกลุ่มชลบุรีกลุ่มบุรีรัมย์จากพรรคชาติไทย และก็พรรคชาติพัฒนาจนผลการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเมื่อ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ได้คะแนนมาถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงจาก ห้าร้อย คน นี่ถล่มทลายเลยครับ จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้เลย แต่รัฐบาลชุดนี้ก็ถูกปฏิบัติการจากกลุ่มต่อต้านระบอบทักษิณ ที่นำโดยเสื้อเหลืองคือพันธมิตรประชาชน โจมตีอย่างหนักโดยเฉพาะประเด็นการขายหุ้นเทมาเซก จนตัดสินใจยุบสภาเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็กำหนดวันเลือกตั้ง สอง เมษายน สี่เก้า หลายฝ่ายก็มองว่าเป็นความพยายามที่จะชิงความได้เปรียบให้กลับคืนมา เพื่อจะใช้เสียงประชาชนรับรองพรรคไทยรักไทยเหมือนกับตอนนี้ที่เขาจะใช้เสียงประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงรับรอง พรรคก้าวไกลว่าเฮ้ยฉันมาจากประชาชนอันนั้นก็ถูกต้อง คุณมาจากประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงซึ่งเป็นเสียงที่มากที่สุด แน่นอนฉันทานุมัติจากประชาชนให้แล้ว ทิมพิธาต้องเป็นนายกไม่ควรจะมีใครมากลั่นแกล้ง เหมือนกับไทยรักไทยตอนนั้น ไอ้ปัญหาความขัดแย้งก่อนหน้าเนี่ยพรรคฝ่ายค้านในตอนนั้นคือประชาธิปัตย์ชาติไทยและพรรคมหาชน เขาตัดสินใจบอยคอตไม่ลงรับสมัครเลือกตั้งกับเขาด้วย แอนตี้เลย พรรคไทยรักไทยก็ไปเอาพรรคเล็ก ที่เขาบอกไปจ้างพรรคเล็ก ถึงขนาดจ้างพรรคเล็กบางเขตก็ได้คะแนนเสียงไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องเลือกตั้งใหม่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสสไม่ได้ ทีนี้มันก็ยากโดยเฉพาะเขตภาคใต้นี่มันเป็นขุม เป็นขุมกำลังของประชาธิปัตย์ฐานเสียงประชาธิปัตย์ไม่มีทางเลย ตอนนั้นเทพเทือกเป็นเลขาพรรคประชาธิปัตย์ เขาเอาเรื่องนี้มาเขียนในหนังสือ The Power of Change บอกว่าทักษิณได้ติดต่อมาขอนัดคุยกันสองต่อสอง ให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเพื่อไม่ให้ประเทศถึงทางตัน นายสุเทพเทือกสุบรรณก็บอกว่าเขาเสนอให้ทักษิณเนี่ย นัดหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านมาประชุมที่ทำเนียบ เพื่อทำสัตยาบันว่าหลังเลือกตั้งจะปฏิรูปการเมืองจนทักษิณสอบต่อตอบตกลง แต่สุเทพบอกว่าถึงเวลาทักษิณกลับเบี้ยวนัดไม่มาเจรจากับพรรคเล็กที่นัดจะคุยกันไว้ แล้วก็เป็นเรื่องที่เขาเขียนเล่ามา ทีนี้ มันก็เป็นที่มาของการฟ้องร้องครับ การฟ้องร้องคุณถาวรเสนเนียมอดีตสสสงขลา แล้วก็คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็ไปยื่นฟ้องร้องกกตสี่คน สี่คนที่โดนฟ้องร้องคณะกรรมการกกตก็มีพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ มีนายปริญญานาคฉัตรีมีนายวีรชัยแนวบุญเนียนมีพลเอกจารุพัฒน์เรืองสุวรรณ ส่วนอีกคนหนึ่งคุณจรัญบูรบูรณพันศรีเสียชีวิตซะก่อน และก็ยังไม่มีการสรรหาคนใหม่มาแทน ตัดสินใจให้มีการรับสมัครอีกครั้งหนึ่งในวันที่ แปด เก้า เมษายนโดย ไม่ห้าม การส่งผู้สมัครพรรคเล็กที่แพ้ ในพื้นที่ ต่อผู้สมัครไทยรักไทย จะย้ายเขตมาสมัครใหม่ในครั้งนี้ก็ได้เรียกว่าเวียนเทียน และก็ประกาศให้มีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเพื่อให้ได้สสครบและก็จะได้เปิดสภา จนต้องเปิดการเลือกตั้งรอบใหม่ นะรอบที่สามคือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนได้ ในอีก สิบสี่ เขตในพื้นที่ภาคใต้ แล้วก็เป็นที่มาของการไปฟ้องร้องครับท่านทั้งหลาย เป็นที่มาของการไปฟ้องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ปรากฏว่า ไปฟ้องร้องต่อศาลอาญา ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ กกต.ต้องติดคุก คำพิพากษาเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคมปี สี่เก้า ที่มีคำพิพากษา ว่าการเลือกตั้งไม่สุจริต ไม่เที่ยงธรรม มีการช่วยเหลือพรรคไทยรักไทยโดยกกต.ที่ว่า ให้จำคุกกกต.ทั้งสามคนคนละสี่ปี และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปี จบแล้วจากคำพิพากษาก็ ใส่กุญแจมือกกต.ทั้งสี่คน เดินทางเข้าคุกครับ โดนคนละสี่ปี โดนคนละสี่ปีครับสามกกต.เจอคุกครับ เจอคุกครับ นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่ง คนที่เขาดูการเมืองมานานเนี่ยเขาก็ฟัง เขาก็ดูว่าการเลือกตั้งคราวนั้นกับการเลือกตั้งคราวนี้ มันสุจริตยุติธรรมหรือไม่ มันมีความเป็นธรรมหรือไม่ ไอ้ตรงนี้ครับ เหมือนกับข่าวที่ออกมาวันสองวันเนี่ย มันจะต้องมานับคะแนนใหม่ อย่างเช่นคะแนนบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์บางหน่วยเนี่ยมีบัตรเขย่ง มีเรื่องสองร้อยแปดสิบเรื่อง มากมายก่ายกอง หลอกกันเอง ซื้อเสียงใส่ร้ายใส่ ความกัน เขาก็ชงให้กกตนับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์บางหน่วยใหม่หลังจากพบคะแนนเขย่ง แล้วก็เร่งสอบสองร้อยแปดสิบที่ผมว่าเมื่อกี้นี้สองร้อยแปดสิบเรื่อง คัดค้านการเลือกตั้งก็พบว่าที่สสเนี่ย เจอร้องสอยปมซื้อเสียงหาเสียง หลอกลวงใส่ร้ายอีกเยอะ อีกเยอะเขาบอกถึงสี่สิบ ถึงสี่สิบคน เมื่อถึงสี่สิบคนแล้วมันจะเปิดสภาได้ยังไง จะเปิดสภาเนี่ยมันต้องใช้เสียงทั้งหมด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อไม่มี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่มีทางเปิดสภาได้ อันนี้มันจะเป็นแผนของใครหรือเปล่าที่ ยังไม่ให้กกต.รับรองใครสักคน อาจารย์สมชายบอกรับรองไปที่ ทีละห้าคนสิบคนร้อยคนสองร้อยคนเอาไปก่อนแต่กกต.เขาไม่กล้า รับรองไปแล้วเดี๋ยวไปเจออ้าวไอ้นี่ทุจริต เสร็จแล้วอีกคนหนึ่งได้แบบสมัยคุณสุรพล ที่เชียงใหม่เห็นไหม กกต.บอกเขาผิด เขาก็ฟ้องศาลจนเขาชนะ ศาลฎีกาบอกเขาไม่ได้ผิด แต่กกต.ได้เลือกตั้งไปแล้วเป็นคุณศรีนวลอยู่พรรคอนาคตใหม่ ตอนหลังคุณศรีนวลก็เป็นงูเห่าไป สุรพลก็ไม่ได้กลับเข้าไปเป็นสส เพราะเขาเลือกคุณศรีนวลไปแล้วไง สร้างความเสียหายให้กับ คุณสุรพลจนฟ้องร้องกัน ดีนะที่ไม่ฟ้องศาลอาญาถ้าฟ้องศาลอาญาก็ติดคุกกกต.เขาฟ้องทางแพ่งเพื่อเรียกสตังค์เรียกเงินเกือบร้อยล้านบาท สู้กันไปศาลชั้นต้นให้คุณสุรพลชนะศาลอุทธรณ์ให้คุณสุรพลชนะ จนศาลฎีกากำลังรออยู่ หลายคนบอกยังไงกกต.ก็ต้องเสียเงิน เพราะสองศาลชนะหมดแล้ว หลักฐานมันพร้อมก็ศาลฎีกาบอกว่าเขาไม่ผิดนะ เขาไม่ผิดแต่สิ่งที่เขาเสียไปคือเสียตำแหน่งสส เมื่อเสียตำแหน่งสสแล้ว ก็ยังหมดเงินหมดทองในการเลือกตั้งเสียความรู้สึกเสียอะไรอีกหลายอย่างเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กกต.เขาก็คิดมาก ไม่ใช่คิดไม่ไม่ใช่คิดน้อยเลยครับ นะ ตอนนี้ยังไม่มีข่าวเรื่องแขวนเขวนอะไรต่างๆมีแต่ข่าวเรื่องพิธา นะตั้งแต่เช้ายันเย็นสามเวลาหลังอาหาร แต่เขาบอกก็ก้าวไกลก็หืดหน่อยตอนนี้ต้องหาเสียงหนุนนะ มันจะได้เสียงสี่ร้อย สามร้อยเจ็ดสิบห้าหรือเปล่าสามร้อยเจ็ดสิบหกหรือเปล่า จากเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงคือกึ่งหนึ่ง ก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกหรือเปล่า ก็พยายามวิ่งกันตีนขวิด นะใครจะเป็นคนหางูเห่าใครจะเป็นคนจ่ายงูเห่าหรือไม่ต้องมีค่างูเห่า เขายินดีที่จะมาสนับสนุนคุณพิธาหรือเปล่า โอ้ยเราก็คิดกันไปต่างๆนานา ถ้าสวเขาเกิดรวมตัวกันสองร้อยห้าสิบแพ็คกันแน่น เขาไม่ยกมือให้คุณพิธาก็กลิ้ง กลิ้งแล้วเอามาเบอร์สอง เพื่อไทยเขาก็มีความชอบธรรมที่จะตั้งรัฐบาล เอาคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งถ้ากกตถ้าถ้าสภาสูงคือวุฒิสมาชิกเขาไม่เอาด้วย สองร้อยห้าสิบก็แพ็กกันแน่น เพื่อไทยก็ ชวดฉลูขานเถาะแบบเดียวกับก้าวไกลมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ทีนี้ก็เป็นพรรคสุดท้ายคือพรรคที่สาม ลุงก็มาอีกไง รับได้ไหมล่ะ รับได้ไหม หลายคนบอกไม่มีเราต้องไม่มีลุง ผมถึงบอกว่าให้พอสักที ให้คนรุ่นใหม่เข้ามาดูแลประเทศ ในหลายประเทศคนรุ่นใหม่เข้ามาทางนั้นนะครับ ฉะนั้นต้องทำใจครับ เราแก่เกินแกงแล้วกลับไปเลี้ยงหลาน นะ ไม่ต้องไปสืบสานอะไรต่อ แปดเก้า ปีพอแล้ว บ้านเมืองชิบหายวายวอดไปเยอะ ดีไปก็มากสิ่งที่เขาทำดีก็มีไม่ใช่ไม่มี นะเรื่องการคมนาคมนู่นนี่นั่น แต่เรื่องที่ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนก็เยอะทุกหย่อมย่า น้ำมันแพงแก๊สแพงไฟฟ้าแพงข้าวของแพงคนไม่มีงานทำตกงานโรงงานหนีไปอยู่เวียดนามหนีไปอยู่อินโดนีเซียเยอะแยะที่ผมพรรณนาให้ฟังบ่อยๆ นั่นคือความบกพร่องของ พ่อตู่เตาอังโล พี่น้องประชาชนเขาก็เลยเทคะแนนสิบสี่ล้านเสียงให้ก้าวไกลเอาคนรุ่นใหม่มาบริหาร นั่นคือความชอบธรรมที่เกิดขึ้น วุฒิสมาชิกควรจะสนับสนุนเขา ก่อนเลือกตั้งพูดอย่างหลังเลือกตั้งพูดอีกอย่างหนึ่ง บอกว่าใครมาที่หนึ่งเราพร้อมที่จะยอมรับเสียงประชาชนแต่วันนี้เงียบเป็นเป่าสากันหมด คิดให้ดีครับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายคุณพูดอะไรไว้นะหากจะหัดจำไว้บ้าง ผมนั่งทำรายการนี้ด้วยความเป็นธรรม นะด้วยความเป็นธรรมอะไรที่เตือนได้น้องๆผมก็เตือน นะอะไรที่เตือนไม่ได้ด่าผมมาปรับมา ก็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 แล้วแต่ แต่ผมบอกว่าสถาบันสำคัญของบ้านเมืองเราต้องรักษาไว้ บางคนด่าผมเสียเสียหายหายไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ถืออะไร เพราะคุณจะเอาอย่างนั้นก็เชิญ แต่สิ่งที่พวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เขายังไม่ได้ออกมา หลายคนบอกเฮ้ยแจกเสื้อเหลืองนู่นนี่นะเขาก็เตรียมเขาไว้วันหนึ่งวันใดเขาต้องการแสดงพลังเหลืองทั้งแผ่นดิน เหลืองทั้งแผ่นดินเพื่อปกป้องสถาบันที่เขารักและเขาเทิดทูนไว้สูงสุด ผมก็ต้องเทิดทูน แต่สิ่งที่พรรคก้าวไกลทำคุณก็ต้องดูของคุณว่าคุณทำอะไรบ้างอะไรยังไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็บอกแล้วผมสนับสนุนให้คุณบริหารประเทศ ผมจะแยกออกจากกัน อะไรที่สนับสนุนตามนโยบายผมสนับสนุน นะตามเสียงข้างมากของประชาชนผมเคารพเสียงประชาชนผมก็สนับสนุน แต่สิ่งที่ขวางความรู้สึกอย่างไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ผมบอกอย่าไปยุ่งกับเขา ไม่ต้องแก้ไข นะไม่ต้องยกเลิก แล้วคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีแสดง ฝีมือของคุณได้เต็มที่ เพราะส่วนใหญ่ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยผมคิดว่าส่วนใหญ่เขาไม่เอาด้วยเรื่องอย่างนี้ ฟังไว้พิจารณาก่อนแล้วกัน อ่ะวันนี้เอาข้างนี้นะครับก็จากศูนย์สุขภาพเบต้าวันสั่งซื้อกันได้ตอนนี้ก็ส่งกันจ้าละวันเลยนะสร้างภูมิต้านทานในร่างกายนอกจากนั้นมันสร้าง เม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เขาเรียกว่าไมโครฟาส เรียกว่า กินเข้าไปแล้ว มันเจอเชื้อราไวรัสปรสิตปรสิตมันฆ่าทิ้งหมด นะ ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่ายตำราเล่มนี้ ผลงานเบต้ากลูแคนก็คือมหาลัยฮาร์วาร์ด เป็นผู้วิจัย นะ ส่วนยี่ห้อก็คือเบต้าวัน มีขายที่เดียวครับ นะหน้าจอมีหมายเลขโทรศัพท์สั่งซื้อตอนนี้ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดเอาลาก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับจากกระผมบุญรวียมจินดาและรายการข่าวทะลุไมค์ สวัสดีครับ